อ่ะพี่ฟานเป็นไงบ้าง
เอ่อสบายดีครับ
เออคือเราเราจะกลับมาบันเทิงไหมหรือไม่กลับเลยหรือจะเป็นทีมฟุตบอลเต็มที่แล้วก็เป็น influ เลย
ผมผมคือพอผมพูดว่าพอผมพูดว่าผมไม่กลับเงี้ยคนก็จะคิดว่าผมแบบไม่ชอบไม่แบบเกลียดอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมไม่นะผมผมผมมันไม่ ผมคิดว่าผมไม่ได้ไม่ได้อยากเล่นละครแล้วครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าผมแบบไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยแต่ผมก็แค่รู้สึกว่า
อืมอืม
ยุคผมก็จบจบแล้วของผมอะผม happy ละ
อืม
ผม happy ในสิ่งที่ผมทำมาผมไม่แน่ใจผมอยู่วงการกี่ปีนะน่าจะสิบปีมั้ง
อืม
ผมก็ happy ในสิ่งนั้นแหละแล้วก็ โอเคแล้วปิด chapter แล้วผมอย่างเงี้ยดีแล้ว
อืมอืมไปถึงปิด chapter การเป็นนักแสดง
ใช่ครับ
อืมอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราอิ่มตัวกับการเป็นนักแสดงเหมือนที่ไปออกรายการมะ
เหมือนครับเหมือนเลยอันนั้นผมพูดจริงหมดเลยก็คือมันบางครั้งบางคราวเราไม่ได้ตัดสินใจ <coughs> ด้วยเหตุผลเดียวอ่ะเราจะตัดสินใจด้วยหลายๆเหตุผลมันรวมกันอะอย่างเช่นผมเหนื่อยแล้วผมเล่นมาสิบปีพักน้อยแล้วก็ ผมก็มันทำเหมือนเดิมมาสิบปีอ่ะแล้วก็ แม่ผมก็ไม่สบายตอนนั้นจริงๆแล้วผมก็แค่รู้สึกว่าเออผมอยากใช้เวลามาอยู่กับแม่บ้างเพราะว่าพอแม่ไม่สบายอะแม่ก็จะคิดถึงเราใช่ไหม เคยเป็นไหมแบบแม่ก็จะโทรมาแบบเออเมื่อไหร่จะมาหาอะไรเงี้ย ซึ่งตอนที่แม่ผมปกติอ่ะเขาก็จะมีออกไปทำอะไรได้อันนี้เขาอยู่บ้านทุกวันอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเออ ผมไม่มีเวลาไปเลยพอผมบอกจะไปสัญญากับแม่ คิวมันก็มีไงมันคิวคิวด่วนอ่ะ ก็เลยคิดว่าแบบแม่ก็เสียใจผมก็เลยเออไปใช้เวลาอยู่กับแม่กันแล้วผมก็คิดว่าผมตัดสินใจถูกเพราะว่าหลังจากนั้นไม่กี่ปีแม่ผมก็เสีย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออดีแล้วแหละ
แป๊บนึงครับ โทษนะคะ อืม และตอนนั้นแต่ปัจจัยตอนนั้นคือดารามันยังไม่เยอะแล้วเราก็ยังอยู่ในช่วงที่เราดังอยู่เหมือนกันมันตัดสินใจยากไหมอ่ะ
ไม่นะผมตัดสินใจวันเดียวเลย จริงผมตัดสินใจวันเดียวเลยวันนั้นอ่ะ
พี่ปานไม่มีการชั่งน้ำหนักเลยว่าถ้าออกไปแล้วเราจะไปทำอะไรหรือว่า
ผมผมก็ผม ผมก็ชั่งน้ำหนักนะครับก็คือทุกอย่างตอนผมผมถ่ายเรื่องสุดท้ายอยู่ ผมไม่แน่ใจเรื่องนะผมถ่ายสองเรื่องอ่ะมีมีถ่ายพร้อมกันสองเรื่องแล้วผมก็นั่งคิดตลอดแหละ แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบอืม แต่ถ้าผมไม่ออกตอนเนี้ยผมวันหนึ่งผมก็ต้องออกอยู่ดีอ่ะผมผมเป็นคนคิดว่า ผมไม่ได้อยากอยู่เป็นนักแสดงตลอดไปอ่ะแบบผมคุยกับนักแสดงรุ่นพี่หลายๆคนที่เขาเป็นระดับตำนานอ่ะแจ้ทุกคนเลย แล้ว เขาก็บอกผมว่ามันเหนื่อยนะแล้วพอเขาเป็นนักแสดงตอนตอนตอนที่เขาอายุเยอะขึ้นก็เหนื่อยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออผมถ้าผมทำอะไรที่ผมรู้สึกว่ายังทำได้ไม่เต็มที่อ่ะผมก็คิดว่าผมออกมาดีกว่า
อืมแต่กับรายได้ที่มันหายไปมันไม่เสียดายหรอครับเพราะบางคนรู้สึกว่าอ้าวเป็นนักแสดงรายได้มันก็โอเคกว่า
ถามว่าผมเสียดายไหมผมว่าเงินอ่ะไม่ว่าจะอาชีพอะไรอ่ะ ถ้าเราได้เงินจากนั้นอยู่แล้วมันก็ต้องมีเสียดายอยู่แล้วแต่คือผมแค่คิดว่ามันยังมีหลายๆอย่างที่เราทำได้ แล้วก็ตอนที่เราเป็นนักแสดงเราก็เก็บตังค์ เพราะมันไม่มีเวลาไปใช้อยู่แล้วฮะ
อ่ะอ๋อมันต้องถ่ายนี่
ใช่ผมก็ก็เก็บตังค์แล้วก็มาลงทุนแล้วก็ทำหลายๆอย่างแบบก็ดีครับ
อืมและอย่างเหตุผลที่ไปออกรายการของเอแคที่เราพูดเรื่องนั้นมันคือความจริง
เรื่องไหน
ที่เขาทักเราว่าอะไรนะ ว่าเราอ้วนหรือสักอย่างนั่นแหละ
อ๋อตอนพูดเหรอใช่แต่คือพอเขาเขียนมามันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมพอพูดมันเป็นพูดเหมือนแบบผมแซวกันเล่นอ่ะ
เหมือนเล่าเล่าสู่กันฟัง
ใช่เหมือนแบบผมพูดกับพี่แล้วมันก็เป็นเออมันเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่พอพอเขียนอ่ะมันก็จะเป็นแบบเราไม่ไม่ได้รู้ context ใช่ไหม
เออมันไม่ได้รู้อารมณ์ตอนพูด
ใช่ใช่ เพราะว่าผมพี่ก็รู้ผมพอผมคุยกับนักข่าวผมไม่คุยไม่ไม่เคยคุยแบบไม่ดีเลยแค่คุยเหมือนแบบ
อ่า ขำๆ
กวนอ่ะ
อ่ะ
อ่าใช่
อืมแต่พอเราออกมาเสร็จปุ๊บหนทางที่เราเลือกอ่ะมันกลับเป็นการบุกเบิกให้นักแสดงคนอื่นเขาทำตามเรา
ครับ เขาอาจจะไม่ได้ทำตามผมหรอกแต่ว่าผมว่าตอนนั้นนะคนไม่ได้มอง YouTube ว่าเป็นว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ที่ใหญ่หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ดีอ่ะ แต่พอเราทำอ่ะผมตอนผมออกมาทำอ่ะผมชอบเพราะว่ามันได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เราอยากทำอะไรเราก็ทำในสิ่งที่คนไม่รู้อ่ะอย่างไม่มีใครรู้ว่าผมทำอาหาร
อ่าอ่าใช่
เก่ง มั้ง <laughs> แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าผม
ทำฟุตบอลได้
ชอบ รู้เรื่องฟุตบอลอะไรเงี้ยเขาก็เราก็ออกมาทำในสิ่งที่เราชอบแล้วผมผมว่าหลายๆคนผมว่า YouTube เป็นดีอย่างหนึ่งเพราะว่าอะไรที่เป็นออนไลน์อ่ะทำให้คนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้ามาในวงการแต่เขาเก่งอ่ะ ได้มีที่ยืนและที่โชว์ออกมาแล้วก็ทำให้คนที่อาจจะอยู่ในวงการได้มาโชว์ตัวตนของตัวเองที่แท้จริงก็ดี
แต่จริงๆพอตอนนี้คนมาทำเยอะแล้วมันมีผลกับเราไหมครับ
ไม่ครับเพราะว่าของผมน่าจะนิชมั้งครับ
เออ
ก็เลยไม่ค่อยมีผลมาก
อ่าสุดท้ายแล้วทุกวันนี้ยังมีคนติดต่อให้เราไปเล่นแสดงอยู่ไหม
มีมี
แล้วทำไมเราถึงไม่ยอมใจอ่อนเพราะเดี๋ยวนี้มันมีแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มที่มันแปลกใหม่
ผมว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าร้อนมากเนี่ย ผมว่ามันอาจจะเป็นที่ คือ ผมว่าผมเล่นละครตอนเนี้ยผมเขินอะ
เอออะไรอ่ะ
ผมเป็นคนขี้เขินนะ
มีแต่เราแสดงตั้งแต่เราพูดภาษาอังกฤษพูดไทยก็ชัดนะ
ยังพูดเนยอยู่เลยใช่ไหม
เออใช่แล้วทำไมถึงเขินนะ
ผมเป็นคนขี้เขินอะผมเป็นคนขี้เขินนะ
อ่า
จริงๆผมเข้าวงการได้เนี่ยก็เพราะว่าผมเขินนะรู้ว่า
จริงเหรอ
จริง
เออ
มีคนมาติดต่อผมแต่ผมเล่าร่วมมามีคนมาติดต่อผมให้ผมมาไปเดินแบบกับถ่ายแบบ
อ่าอ่า
ผมบอกผมไม่เดินแบบ ผมไปถ่ายแบบได้ไหม
อ่า
แล้วเหมือนเขาเปลี่ยนไม่ได้ถ่ายแบบผมก็ต้องไปเดินแบบผมเก่งมากเลยนะ ผมหน้านิ่งเลย
อ่าอ่า
คนที่เขามาดูอ่ะเขาอยากให้ไปเดินแบบต่อเพราะเขาคิดว่าผมผมหน้านิ่งแล้วดูเป็นนายแบบไง
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้ขึ้นไปยิ้มอ่ะแต่จริงๆผมเก่งอยู่
อ่า
ไอคนที่ดูวันที่สองก็ชอบก็ให้ผมไปดูไปเดินวันที่สามอีก
อ่า
วันที่สามผมก็เจอพี่ลูกตากันตนาเขาจะพาผมไปเล่นละครเลย
อ่า เออแต่ว่าถ้าเรากลับมาครั้งนี้เราได้นะเพราะลุคเราดูเป็น daddy อย่างนี้กำลังต้องการ
ผมว่าผม เริ่มเข้าวงการผมก็เป็นพระเอกแค่
เออ
ผมปิดท้ายเป็นพระเอกจบ
อ๋ออยากให้เป็นอยากให้ภาพจำตรงนั้นไป
เอะ เออผมว่าก็แค่นี้ผมเข้ามาเป็นพระเอกผมก็ จบเป็นพระเอก
มันไม่มีปัจจัยอื่นหรอที่จะแบบว่าพี่ฟานกลับมาเล่นสักเรื่องนึงในแพลตฟอร์มหรือว่าในแบบ
เพราะ เพราะผมไม่ได้ชอบเล่นอ่ะจริงๆนะผมเก่งทุกครั้งเลยผมเนี่ยทื่อมากเลยนะ
เออ
ผมเป็นคนเก่งมากผมแบบเล่นละครทีไรแล้วผมเก่งอ่ะ
เอออย่าบอกนะเก่งมาตั้งสิบปีเล่น
เก่งสิบปี
เป็นพระเอกเก่งสิบปี
ตื่นเต้นสิบปีขนาดตอนแบบดังแล้วอ่ะ
เออ
เก่งตื่นเต้นนะ
อืม
รุ่นใหม่เข้ามา
อืม
เราต้องเป็นคนเก่าใช่ไหม
อ่าใช่เป็นพี่
ผมยังตื่นเต้นอยู่เลย
เออทุกวันนี้มีย้อนกลับไปดูผลงานตัวเองไหม
ส่วนมากก็จะเป็นคลิปคนชอบส่งมาเต็ม inbox เลย
เออดูไหม หรือว่าเลื่อนผ่าน
ก็ดูแล้วก็เขิน
เออ
แต่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเราก็ตัวท็อปคุณหล่อที่สุดเลยนะสเตฟานแบบพูดถึงสเตฟานคือแบบรูปลอยมาเลยอ่ะ
ก็ยังเขินอยู่เลยเนี่ยพอเนี้ยพอพอนี่พูดมาก็เขินเนี่ย
อ่ามาแสดงว่าติดตามผลงานไงเขาจำได้
ไม่พอพูดมาก็เขินไง
เออ
เออที่ผมเดินพรมม่วงนี้ผมจะเขินเลย
เออคือถามตอนนี้ก็เขินอยู่
เออ เขินเนี่ยสัมภาษณ์นี่ก็เขินอยู่เนี่ย
แต่ตอนอยู่อยู่ตอนตอน
เหงื่อแตกได้ไหมนะ
cast บอลอะไรไม่เขินเราเป็นตัวของตัวเอง
เออไม่เขิน
แต่เราก็เป็นไวรัลนะตอน cast บอลแบบท่านู้นท่านี้อย่างตอนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
ผมติดตามติดตามที่กูอีก
ผมแบบ
ดูไง
เหรอ
ดู
นะขอบคุณครับนั่นผมไม่เขินไงอะไรที่
เออ เป็นตัวเอง
เป็นตัวเองไม่ค่อยเขินครับ
แต่ว่าถ้าไปทำรายการอาหารของทีวีอย่างนี้ทำได้
ก็ทำครับ ก็ทำครับแต่ว่า จริงๆพยายามจะถ้าถ้าเป็นไปได้ก็พยายามจะแบบไม่ไม่ค่อยผมไม่เขินเอาทีวีอ่ะ
เออ
แปลกแค่
ขอบคุณค่ะ พาดหัวข่าวได้ไหมเข้าวงการ